สวัสดีครับ สวัสดีเอฟท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมนะเพราะคุณไปตามเคย นายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับนะอ่ะวันนี้ผมมีรถกระบะเข้าใหม่หนึ่งคันครับ เอาใจคนรักครอบครัวหน่อยนะครับนะกระบะสิบประตูเข้าใหม่นะครับนานๆทีได้เข้ามาเลย นะครับผมนะบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยคุณใดชอบขาวขาวอวบอวบต้องเอาคันนี้นะครับผมนะขาวนวลละโอนะครับผมนะเป็นเจ้า Toyota Hilux Vigo แชมป์ยกสูง Freelander นะครับนะตัวนี้เป็นปีสองพันห้าตัว E นะครับเป็นตัว E เป็นปี สองพันสิบสอง หรือปี ห้าห้า นะครับผมนะตัวนี้เป็นปีสองพันห้านะครับสีขาวตัว E นะครับผมบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงนะครับนะรถเจ้าของเพียงสองมือจากป้ายแดงแล้วก็เป็นรถอันดับหนึ่งมือเดียวนครพนมนะครับไม่เออไม่เคยโอนเข้าจังหวัดหรือว่าไม่เคยโอนย้ายจังหวัดเลยนะครับนะมือเดียวออกห้างป้ายแดงกันที่โตโยต้านครพนมเลยกขสี่เก้าแปดแปดนครพนมนะครับนะเลขเก้าเลขสวยด้วยนะครับนะเลขนี้นี่หาไม่ได้นะครับนะนี่บอกว่าเลขสวยนะครับได้สีขาวนวลละออเลยนะครับนะขาวนี้บอกเลยว่าขาวหายากนะครับนะสีขาววีโก้แชมป์เนี่ยจะหายากกว่าสีอื่นนะครับผมนะแล้วก็หาสภาพสวยหายากเหมือนกันนะครับผมนะนี่เพราะว่าคันนี้นะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับผมไปซื้อกับเจ้าของเขาคาบ้านเลยนะผมซื้อกับเจ้าของเขาอยู่ที่บ้านเขาเลยนะครับผมนะของดีเมืองนครพนมบ้านเรา นะครับผมนะคันนี้นี่ให้ดู น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับไม่มีการเหยียดไม่มีการขยับนะครับผมนะเนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อินเทอร์โบนะครับเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับนะสีขาว สภาพนี้หายากนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มไม่ค่อยมีแล้ววีโก้แชมป์เนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้นี่หายากมากเลยนะวินาทีนี้เพราะว่า ใครมีใครก็ไม่อยากขายอ่ะผมบอกเลยใครมีก็อยากเอาไปใช้เพราะวีโก้ ขายดีนะครับช่วงนี้บอกกันตรงๆเลย นะครับหายากด้วยนะครับสีขาวซะด้วยนะครับนะสีนี้สียอดนิยมนะครับผมนะคันนี้ก็อันนี้เป็นรถบ้านเขารถบ้านเขาเจ้าขายมาโดยตรงให้ผมเลย นะครับผมนะผมก็ไปดูกับผมไปดูกับเจ้าของเขาคาบ้านเลยนะครับนะตัวนี้เป็นยนต์อินเทอร์โบนะครับผมนะ ภาษีเต็มปีหกแปดนะครับสิบหกสิงหาคมสองพันหกสิบแปดนะครับใช้กันแบบยาวๆเลยสีขาวนะครับคันนี้ผมได้บริการขัดสัตขัดสปาสีให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนะผมได้ขัดขัดสีใหม่รอบคันแล้วก็ขัดสปาสีขัดสีให้ใหม่รอบคันทั้งหมดแล้วนะครับเรื่องสีสันนี่คือหายห่วง นะครับยางยางยังดีนะครับยาง Bridgestone คันนี้ขับนิ่มมาก ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับนะยางยังดอกใหม่อยู่นะครับยางปีถือว่าโอเคอยู่ นะครับยางยังดอกดีดอกหนานะครับแม็กเดิมแม็กแท้วีโก้ นี่ให้ดูครับนี่รถเป็นรถเสน่ห์ของเมืองนครพนมนะครับอาจจะมีทางดินแดงลุกลังนิดๆหน่อยๆ นะครับแต่ว่าเห็นไหมครับนี่ ตัวเนื้อคันซีตัวเนื้อเดิมเลยนะครับคันนี้คันซีสวยมาก ให้ดูช่วงล่างแชสซีนี่ครับนี่ ไปดูนี่ แชสซีอุโมงค์เกียร์ไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ บอกเลยคันนี้โคตรสดอ่ะนี่อาจจะมีทางดินแดงก่อนนะครับเป็นสไตล์ของรถภาคอีสานรถแถวนครพนมบ้านเราบ้านผมเป็นประมาณนี้ทุกคันนะครับนะเป็นเสน่ห์ของเขา นะผมบอกเลยแต่ว่ารถคันนี้คันซีเขาสวยมากนี่ดูดิอ่างเกียร์ไม่ซึมไม่เยิ้มครับขนาดรถไม่สองแสนกิโลแล้วนะ เนี่ยให้ดูเลยคันซีหายห่วง เนี่ย ช่วงล่างแชสซี body สวยนะครับนี่เห็นไหมพื้นพื้นเหนือ พื้นแชสซีเขาสวยเป็นเสน่ห์นะครับผม body คันนี้สวยมาก ครับแล้วก็รถได้บางด้วยนะครับนะนี่ เห็นไหม รถติดบางด้วยนะครับผมนะนี่ให้ดูครับนี่ นี่แผงประตูภายในสวยเลยผมยังชอบมากครับที่กระจกไฟฟ้านะครับผมนะ นี่ให้ดูครับคอนโซลคอนโซลต่างๆนี่คือสวยกิ๊บเล่มมีแต่อยู่ที่ร้านผมนะครับผมไม่ได้เอามาโชว์นะครับผมกลัวลืม <laughs> ผมเลยไม่ได้เอามาโชว์นะครับถ้าได้เล่มอ่ามีเล่มแน่นอนนะครับว่ารถยนต์เราทุกคันเนี่ยถ้าไม่มีเล่มผมไม่ซื้อนะผมบอกเลยรถยนต์ร้านเรามีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนทุกคันนะครับแต่ว่าเล่มอยู่ที่ร้านอยู่กับเถ้าแก่ผมนะครับผม <laughs> ผมไม่ได้เอามารีวิวนะผมไม่ได้เอามาโชว์เพราะว่าผมกลัวลืมนะครับนี่ นี่ จอเจอภายในภายในคันนี้สวยมากเลยยังชอบเลยนะครับ เพลงเพดานสวยกิ๊บนะครับผมบอกเลยเรื่องสภาพคันนี้ผมให้ สภาพเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสภาพน้องป้ายแดงนะครับป้ายแดงไม่มีขายนะมีโก้แชมป์เป็นดาริโวนะนะ ให้ดูนี่ น็อตประตูต่างๆเดิมนะครับนี่ น็อตประตูต่างๆเดิมในแกะเม็ดอาร์คให้ดูกันบ้าง นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมนี่ เม็ดอาร์คได้เดิม นี่ เห็นไหมครับนี่การันตีว่าเม็ดอาร์ค body ได้เดิมนะครับนี่ เม็ดอาร์คกลมแดงสวยนะครับเม็ดอาร์คหุ่นยนต์เดิมจากโรงงานเลยนะครับ หุ่นยนต์เม็ดอาร์ครอยเดิมนะครับจากโรงงาน อันนี้การันตีเลยนะครับผมนี่ ในเรื่องเม็ดอาร์คนี่หายห่วงนะครับนี่ อาจจะรีวิวหน่อยนะครับว่าวันนี้อากาศร้อนนี่เห็นไหมครับ แต่เข็มเม็ดอาร์คเดิมนะครับการันตีเลย นะไปดูทั้งสองฝั่งเลยนะไปดูฝั่ง cab ด้วย นี่ด้าน cab ก็ยังสวยนะครับนี่ แต่ภายในยังสวยๆเลยนะครับผม นี่ภายในเบาะสี่ประตูด้านหลังนี่เบาะเนี่ยใช้งานน้อยนะ ปีกฟองน้ำไม่ยุบเลยขนาดไม่ได้หุ้มหนังนะเนี่ยตอนผมไปซื้อก็ยังไม่หุ้มหนังเลยดูดิ เบาะเขาสวยผมชอบเบาะสีนี้นะสีนี้มันชอบมันเบจนะครับชอบสีเบจ นี่ครับคอนโซลเพดานต่างๆสวยกิ๊บนะครับผม อ่าให้ดู นี่ครับนี่ ตะขีบเม็ดอาร์คนี่หายห่วง เห็นไหมครับ body เดิมนะครับการันตี เรื่อง body นี่หัวหายห่วงเลย ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับดูรอยบีบอัดตรงนี้นี่บีบอัดเดิมจากโรงงาน เห็นไหมนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิม นี่ให้ดูตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ นี่เห็นไหม ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน นี่ เห็นไหมครับนี่การันตีว่ารถได้สวยได้เดิม นะครับผมนะแล้วก็ให้ดู นี่กระบะเดิมนะครับนี่ไม่เคยทำสีเลยเห็นไหม ลูกกระบะเดิมตะเข็บเม็ดอาร์ครอยเดิมนะครับนี่ เดิมจากโรงงานนะครับนี่ นี่เห็นไหมนี่ให้ดูตัวแชสซีครับ นะตัวแชสซีนี่หายห่วงเลยเรื่องแชสซีวีโก้เนี่ยผมไว้ใจอยู่แล้วแชสซีเขาสวย เนี่ยคันนี้เจ้าของเขาไปเที่ยวหลายที่มากเลยนะวันนะครับไปเที่ยวไกลด้วย นี่เห็นไหมนี่ทรง ทรงยังทรงสวยทรงดีทรงเดิมนะครับนี่ แค่ทรงก็กินขาดแล้วนะครับนะตัวนี้เป็นตัว E นะครับมันจะมี G G E E E นะครับนะตัว G จะเป็นตัวท็อปตัว E จะเป็นตัวกลางนะครับตัว E ตัวนี้เป็นตัวกลาง นะครับผมนี่ให้ดู เนี่ยอายังอยู่ครบนะครับผมตะเข็บเม็ดอาร์คเสากระบะเดิมนะครับบานพับ เดิมเลย เสาเดิม การันตีนะครับเสาเสาเดิมนี่ให้ดูพื้นกระบะ ไม่ผุไม่พังไม่กอดเลยนะครับนี่พื้นกระบะสวยนะครับนี่เห็นไหม พื้นกระบะยังสวยเลย แอร์ยังอยู่ครบนะครับนี่บานพับเดิม เรื่องบานพับเดิมจากโรงงานนะครับนี่เห็นไหม รู้เห็นหรือเปล่านะครับมันขาวๆเลยไม่เห็นนะแต่ว่าการันตีว่าเดิมนะครับผม เนี่ย นี่ เห็นไหมนี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่นี่ อ่าการันตีนะครับว่าเดิมเดิมจริง เสาเดิมนะครับเสาเดิมทั้งสองฝั่งเลยเสากระบะเนี่ยมันเดิมมาก ผมก็ให้ดูครับนี่ เรื่องคันซีเขาเนี่ยโอ้ย signature เขาคันนี้คือที่พื้นคันซีกระบะด้านหลังนะ เห็นเป็นรถนครพนมส่วนใหญ่จะเป็นทางแดงนะแต่ดูคันนี้ดิ เจ้าของคืนดูแลรถดีนะครับดู พื้นกระบะแชสซี body คันนี้คือสวยกิ๊บนะครับผมนี่สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดยังอยู่เลยสติ๊กเกอร์ตรงตัวเพลาล้อนะครับผม นี่เห็นไหมนี่ ให้ดูครับนี่ พื้นกระบะสวยมากนะครับยางอะไรมีมาให้พื้นกระบะแชสซีเป็น body สวยมีแบบมีเสน่ห์เลย ครับนี่นี่ ให้ดูครับทรงรถเขานี่ ทรงรถเขา body หุ่นเขาสวยมากคันนี้หุ่น body สวยนะครับผมนี่ ให้ดู เนี่ย นี่เดิมๆนะครับนี่ นี่ติ๊กเกอร์โลไอ้นี่ แล้วก็หมายเลขแชสซีเขาอยู่ครบนะครับผมนะ เนี่ยหมายเลขแชสซีอยู่ครบหมายเลขแชสซีวีโก้ตั้งแต่วีโก้ตัว Smart ถึงรีโวรุ่นปัจจุบันเนี่ยรีโวสมาร์ทแล้วก็วีโก้แชมป์แล้วก็รีโวขึ้นไปทุกรุ่นเนี่ยหมายเลขแชสซีเขาอยู่ด้านหลังแบบนี้ทุกคันนะครับนะยกเว้นวีโก้ตัวแรกหมายเลขแชสซีจะอยู่ด้านหน้านะครับนะเนี่ยเห็นไหม หมายเลขแชสซีสวยชัดเจนให้ดู แชสซีสวยเดิมนะครับ ไม่ผุไม่พังไม่ก่อนเลย เนี่ย signature มากคันนี้สวยกิ๊บ เลย ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิม เห็นไหมนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คยังเดิมๆเลยคันนี้สวยใสมากแล้วก็แผงประตูเขาก็ยังดูดีอ่ะ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับผม ให้ดูเม็ดอาร์คกันบ้าง นี่ เห็นไหมนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิม นะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คยังเดิมเลย นี่เห็นไหม ตะเข็บเม็ดอาร์คยังเดิมนะครับนี่ เห็นไหม ตะเข็บเม็ดอาร์คยังเดิมเลยนี่ครับ การันตีว่ารถได้ body เดิมนะครับผมตะเข็บเม็ดอาร์คกลมแดงสวยเดิมแท้จากโรงงาน รอย spot เชื่อมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ให้ดูฝั่งหน้าคนขับกันบ้างนะครับผมนะ อนาคตขับนี่ รถนี้มันก็จะไฟฟ้านะครับนะใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเสียดูดิ รถไม่สองแสนกิโลแต่คุณเชื่อไหม ตัวนี้ไม่ลอกเลยนะครับยังสวยยังดูดีเลยนะครับผมนะ เนี่ยเห็นไหมติ๊กเกอร์เดิมมันอยู่นะครับผม เนี่ยติ๊กเกอร์เดิมมันอยู่เลยเพจเดิมเลเวลเดิมนะครับเนี่ย น็อตฐานเดิมนะครับไม่มีการขยับเลยแล้วก็ให้ดูตะเข็บเม็ดอาร์คกัน เนี่ย ตะเข็บเม็ดอาร์คนี่ ได้เดิมนะนี่ ให้ดู ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิม เห็นไหม นี่ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิม เนี่ยตะเข็บไม่นักได้เดิมนะครับผมการันตีเลยว่าเดิมอาจจะอาจจะแดดส่องหน่อยนะครับเพราะว่ามันแดดแยงตา นี่มันสีขาวมันเลยดูยากแต่ว่าการันตีว่าได้เดิมแน่นอน เห็นไหมนี่ เห็นไหมครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับการันตีเลยเรื่อง body หายห่วง นะครับผมนี่ เรื่อง body หายห่วงดูสีข้างในก็ได้น็อตแก้มข้างมันมีการขยับนะครับอ่ะ นี่ครับเบาะเบิกภายในขับสู่สีประตูสวยนะครับเดี๋ยวพาสารถยนต์กันบ้างครับ อ่าโอเคนะครับเครื่องตัดง่าย ตัดง่ายเลยมากครับผม เรื่องแอร์นี่หายห่วงนะครับแอร์โตโยต้าเนี่ยเย็นฉ่ำๆเลยเย็นฉ่ำๆซื่นใจนะครับนะการันตีนะครับเรื่องแอร์แอร์เย็นหำหดแน่นอนแอร์เย็นจนหดหมดนะครับนะ <laughs> แอร์เย็นหายห่วงนะครับผมแอร์คันนี้เย็นฉ่ำๆนี่เครื่องเสียง นี่ เครื่องเสียงยังดีอยู่เลยนะครับ เครื่องเสียงเปิดฟังนะครับผมเนี่ยเห็นไหมนี่ ไปดูเรื่องของเกียร์สภาพสวยไม่สองแสนแปดไม่เดิมไม่เทะ นะครับบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ทำไมมันเยอะจังเลยพี่ ผมบอกแล้วว่าซื้อรถอย่าดูที่เรือนไมล์เป็นตัวอย่างนะนะอย่าเอาเรือนไมล์อย่าเอาเลขตัวไมล์อย่าเอาเลขตัวเรือนไมล์เป็นตัวตัดสินเรื่องสภาพรถหนึ่งแหละคุณต้องมาลองขับดูก่อนนะครับนะบางครั้งรถไมล์แสนกิโลเนี่ยขับไม่ดีรถไมล์เลยไม่เหมือนไมล์สองแสนโลก็มี นะครับขึ้นอยู่กับคนดูแลนะครับอย่างคันนี้ผมการันตีเลยว่าไมล์สองแสนโลก็จริง แต่เรื่องการขี่ยังกับรถไมล์แสนกิโลอ่ะไมล์แปดเก้าหมื่นโลเลย <laughs> การันตีเลยนะครับผมนะผมบอกเลยเลยมาใช้งานทุกเกตนะครับผมเนี่ยเรื่องแอร์นี่หายห่วงคอนโซลคอนโซลสวยอ่ะเดี๋ยวพาดูภายในของเครื่องกันบ้างครับผมเครื่องกันบ้างครับผม signature คันของเครื่องนะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับนะตัวนี้เป็นเป็น วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้าแล้วนะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับเป็น วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะครับนะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ยอดนิยมนะครับแล้วก็อึดทนประหยัดน้ำมัน สอง เค ดี แล้ว สอง เค ดี อีกแล้วนะครับนะนี่ให้ดู สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดยังเดิมอยู่ครบเลย เห็นไหมสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดนี่ซื้อไม่ได้นะครับมาจากโรงงานเท่านั้นนะครับผม ไปดู เห็นไหมนี่ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผมนี่ เครื่องยังโอเคนะครับนี่ เห็นไหมครับเครื่องไม่รั่วไม่ซึมเลยครับ ไม่รั่วไม่ซึมเครื่องแห้งนะครับการันตีเลยเรื่องเครื่องแห้งๆเลย ให้ดูครับท้ายเครื่องเห็นไหม ท้ายเครื่องก็ยังแห้งๆเลยนะครับนี่ เครื่องยนต์ร้อยสิบสี่แรงม้านะครับ วี เอ็น Turbo ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power อยู่แล้วครับรุ่นนี้หลักรถปีต้องพวงมาลัย power อยู่แล้วครับ เริ่มไม่มีควันไม่มีไอนะครับไม่มีอะไรพ่นด้วยเครื่องร้อนแล้วนะครับผม เนี่ยให้ดู เครื่องโดยรวมยังแห้งอยู่เลยนะครับ ให้ดูนะเครื่องโดยรวมยังแห้งอยู่เลยนะ เครื่องแห้งนะครับนี่โป่งต่างๆได้เดิมนะครับนี่เห็นไหม นี่โป่งลายน้ำต่างๆได้เดิม ให้ดูนะครับนี่ คานหน้าเดิมนะครับผม คานหน้าเดิมหมายเลขคานหน้าอยู่ครบ เนี่ยอยู่ครบเลย มาในคันหน้าอยู่ครบทุกตัวอักษรนะครับนี่ R ก็ยังอยู่ R ซ้ายก็ยังอยู่ครบนะครับนี่แก้มข้างฝั่งนี้มีการขยับเลย อักษรอยู่ครบทุกตัว เห็นไหม อักษรอยู่ครบทุกตัว ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม น็อตแก้มข้างมันมีการขยับเลย นี่ ให้ดูนี่ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม นี่ นะครับนี่แล้วก็ L L ยังอยู่ครบนะครับผม L ก็ยังอยู่ครบนะครับผมนี่ L ก็ยังอยู่ครบนี่เดิมๆนะครับแต่ว่าน็อตแก้มข้างฝั่งนี้อาจจะเคยเคลียร์สีมาบ้าง อาจจะเคยเคลียร์สีมาชิ้นนี้ทั้งรถเนี่ยเคลียร์แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียว นะครับแต่ว่าเพจเดิมโรงงานนะครับนี่ เพจเดิมโรงงานผลิตปีสิบสองแท้นะครับผลิตจะทะเบียนตรงปีนะครับสติ๊กเกอร์มอกแท้นี่ให้ดู แต่ตรงๆแล้ววีโก้แชมป์ปีสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยน่าใช้มากนะผมบอกเลยวีโก้แชมป์รุ่นนี้น่าใช้ แล้วก็น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับเลย ให้ดูเนี่ยคานน็อตเดิมนะครับนี่ น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับเลยนะครับให้ดูนี่เดิมๆอ่ะ เดิมอ่ะชนเราก็เขาล้อเดิมติ๊กเกอร์เดิมเลเวลเดิมอยู่ครบ แล้วก็เนี่ย ฝั่งนี้ก็ไม่มีการขยับนะครับเดิม เดิมเลยให้ดู เดี๋ยวน็อตเดิม เรื่องน็อตนี่หายห่วงเลยนะครับผมแล้วก็โลโก้โตโยต้าเดิมครับฝากระโปรงเดิมแท้จากโตโยต้าอยู่ครบชนก็เขาล้อตึงๆนะครับแน่นๆเลยครับบอกว่าเรื่อง body คันนี้หายห่วง สภาพสวยนะครับสภาพบอกเลยน้องป้ายแดงแล้ว นะครับวีโก้แชมป์รุ่นใหม่ป้ายแดงไม่มีขายนะครับมีแต่มือสองใครอยากได้นะครับต้องเอาที่ร้านเก่งรถบ้านจังหวัดนครพนมนะครับเด้อนะครับเนาะอ่ะ เปิดราคาเลยนะครับราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะย้ำราคาใหม่ครั้งหนึ่งครับราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับบอกเลยว่าสภาพนี้กับราคานี้ผมบอกเลยว่ามันคุ้มนะมันคุ้มได้ยังไงหนึ่งแหละมันขับโคตรดีมากเลยนะนะขับดีขับนิ่งผมขับมาจากบ้านลูกค้าก็บ้านลูกค้าจากบ้านผมก็ร้อยยี่สิบกิโลไปขับมาแล้วเครื่องเกียร์เจ๋งแจ๋วนะครับขับนุ่มขับนิ่มอย่างกับรถใหม่ป้ายแดงออกห้างเลยเพราะเจ้าของเดิมเขาเป็นคนดูแลรักษารถดีมากนะครับเราไปซื้อกับเจ้าของเขาเลยนะครับนะราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้พร้อมโอนนะครับซื้อสดลดได้นะครับนะซื้อสดลดได้เลยนะครับต่อรองกันได้เลยนะครับเบอร์โทรทิ้งไปตรงหน้าจอเบอร์โทรเสี่ยเก่งของเรานะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่งนะครับนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่งยินดีให้บริการนะครับนะราคานี้พร้อมโอนไปหามันเครื่องให้ฟรีครับอ่ะเดี๋ยวให้สั้นไปสอบขี่กันบ้างครับว่าเจ้าวีโก้แชมป์จะเป็นไงบ้างครับไปดูกันเลยครับผม
เจ้าวีโก้แชมป์สิบประตูสีขาวกันบ้างครับว่าจะเป็นไงครับเนี่ยผมขับมาผมบอกเลยผมทรงล่างนะครับนะไม่สมรถไม่สองแสนแปดเลยสมรถไม่ แสนสามแสนสี่มากกว่านะครับขับดีขับนุ่มนะเดี๋ยวพาขับเกียร์บ้างเบรกมือใช้งานได้นะครับผม เออเกียร์นี่หายห่วงเลย สภาพป้ายแดงนะครับเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากคันนี้นะครับสองมือจากป้ายแดงมือเดียวอันดับหนึ่งนครพนม สอง นี่ดู สาม นี่ครับ เกียร์สี่ แปดสิบแล้วตอนนี้ แปดสิบช่วงล่างยังดีเลยนะครับ เกียร์ห้า อ่าเกียร์ห้าแล้วแป๊บเดียวเกียร์ห้าแล้วนะครับผม นี่เห็นไหมขับนี่ขับดูขับนิ่มนะครับผม ขับคักขับคันนี้ นี่ดูช่วงล่างปล่อยขับได้เลยหายห่วง นะครับผมให้คันนี้ให้ช่วงล่างให้เก้าเต็มสิบ นะครับแล้วการขับขี่แบบ very good มากนะครับผมนิ่มๆเลย ขับดีขับนิ่มนะครับผมนี่แหละเขาเรียกว่ารถขี่ดี นะครับผมนะอ่าถึงหน้าร้านผมแล้วนะครับนะ นะครับขี่ประมาณนี้ผมบอกเลย รถราคานี้ถ้าคุณคิดว่าแพงอ่ะคุณลองไปดูรถเก่าก่อนรถที่มันแบบไม่สวยอ่ะ แต่อันนี้คุณได้รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเหมือนคุณซื้อความสบายใจความอุ่นใจจากผมไป นะครับในการที่คุณได้รถสภาพสวยไปนะเพราะว่าคันนี้ผมการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าสวยเต็มปากเต็มคำแล้วก็สวยเดิมด้วย นะครับเจ้าของเดิมแล้วรถดีเพราะคันนี้ผมไปซื้อกับเจ้าของเขาคาบ้านเลยนะครับผมนะรถก็อยู่คนก็อยู่จังหวัดนครพนมเจ้าของรถก็เป็นคนนครพนมผมก็อยู่ที่นครพนมนะครับคนนครพนมซื้อรถนครพนมมาขายนะครับการันตีชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์จากปากผมเลย นะครับนะอ่ะถึงหน้าร้านผมแล้วนะครับร้าน เก่งรถบ้านนะครับนะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะร้านเราติดถนนใหญ่ครับถนนเส้นนครพนม ท่าพนมหรือสุยางกูลสองหนึ่งสองนะครับนะร้านเราอยู่ฝั่งขาขึ้นเป็นตัวในเมืองนครพนมห่างจากตัวในเมืองนครพนมก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองโลนะครับประมาณยี่สิบสามโลไม่ไกลไม่ไกลถ้าลงไปท่าพนมก็ยี่สิบเก้า สามสิบโลนะครับไปเธอท่าพนมก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับเด้อผู้ใดแวะไกลทางมากับนี้แวะมาเจิดมาบึ่งมาชมกันได้ไม่ซื้อไม่หายว่าการยินดีให้บริการนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะนี่คือร้านเราร้านเก่งรถบ้านนะครับนะท่านในไม่รู้ร้านเรานะครับพิมพ์คำหาใน Google Map ว่าร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์แล้วมาตามแผนที่ใน Google Map ได้เลยนะครับนะนี่คือหน้าร้านของเรานะครับนะผู้ใดแวะไกลทางไปก็แวะมาเจิดมาบึ่งมาชมกันได้นะครับยินดีให้บริการนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะไม่ซื้อไม่หายว่ากันนะครับนะนะครับผมบอกเลยของซื้อของขายไม่ดูไม่ไม่ซื้อไม่หายว่ากันแค่มาดูมากินน้ำเย็นสักขวดปกติโอ้ดีใจนะครับพี่น้องเนาะไม่ซื้อไม่หายว่ากันนะครับเด้อยินดีให้บริการนะครับเนาะเก่งรถบ้านของเราเอาเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านให้แน่เลยครับเด้อกด subscribe กับหัวใจใครผมเลยนะครับเด้อเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเด้อครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับที่รับชมฟังจนจบนะครับเนาะครับขอบคุณครับผม